สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านครับลูกค้าทุกท่านที่ สนใจจะส่งไม้มาทำการซ่อมนะครับ ก็คือว่าอันดับแรกลูกค้า ตัดเอ็นนำเอ็นออกให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คว่ามีรอยหักร้าวตรงไหนนะครับนี่นะครับ อ่าอันเนี้ยหนึ่งจุดครับหนึ่งตำแหน่งอ่าอย่างนี้เรียกว่าหนึ่งตำแหน่งนะครับ หนึ่งตำแหน่งนะครับให้เราเช็คโดยรอบนะครับอ่าอย่างนี้สีถลอกนะครับ อ่า อ่าอันนี้เช็ค ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าอันนี้หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็อันนี้น่าจะร้าวนะครับอ่าอันนี้ร้าวก็เป็นสองตำแหน่ง นะครับอ่าอย่างนี้นะครับสองตำแหน่งยกตัวอย่างนะครับอย่างนี้สองตำแหน่งตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้สองตำแหน่ง นะครับเนี่ยครับให้ลูกค้าดูนะครับเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ ส่งภาพมาให้เราได้นะครับ หรือว่าส่งวิดีโอแบบผมมาก็ได้นะครับ อ่าสองตำแหน่งนะครับราคาก็จะเก้าร้อยบาทนะครับรวมส่งนะครับ ถ้าหนึ่งตำแหน่งก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับ ระยะเวลาในการทำก็ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ อ่าถ้าจะให้เราขึ้น เอ็น ก็เราจะส่ง เอ็น ให้เลือกนะครับ อ่าแล้วก็ชำระค่า เอ็น ต่างหากนะครับรวมแบบค่าทำนะครับ อ่าอย่างไม้ท็อปๆเนี่ยก็ขึ้นได้สูงสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปอนด์นะครับถ้าไม้ไม่ท็อปก็ลดหลั่นลงไปนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่านี่นะครับนี่ก็คือการ อ่าที่เราจะส่งไม้มาซ่อมนะครับแล้วก็สถานที่นะครับก็สามารถส่งมาที่สนาม แบดมินตันสิริกาญจนาได้นะครับหรือว่าส่งอยู่ต่างจังหวัดขอที่อยู่ผมก็ได้นะครับใส่ลังส่งมานะครับอ่า เวลาส่งมาไม่ต้องส่งปลอกก็ได้นะครับส่งมาแต่ไม้เปล่าๆได้นะครับผม ขอบคุณครับ